สวัสดีครับ ก็ก่อนอ่าสิไปเกี่ยวหญ้าตอนแลงนะครับก็ สิพาพี่น้องมาเบิ่งไอ้ หนอนแมลงวันลาย หนอนแมลงวันลายครับ เห็นบ่ครับแบบลายเลยนะครับ ก็พอดีว่าช่วงนี้ครับมันเป็นช่วงหน้ากระท้อน หน้ากระท้อนที่มันสุกแล้วก็มันก็สิมีส่วนหนึ่งที่มันกินบ่ทัน มันหลายครับมันหลายแล้วก็ ผมก็เลย อ่าเอาหนอน หนอนแมลงวันลายหรือว่าแมลงวันลายนี่แหละครับก็ เอามาเลี้ยงเพื่อให้เป็นเพื่อให้ เอามาย่อยนะครับ เอามาเป็นอาหารพวก เป็นอาหารของหนอน แล้วก็เอาเฮาเฮาเฮาก็สิเอาตัวหนอนนี่ครับ ไป เป็นอาหารของไก่ของห่านอีกเทื่อนึงพอดีว่าอยู่อยู่บ้านผมเลี้ยง ผมเลี้ยงไก่ไข่นำแล้วก็ แล้วก็เลี้ยงห่านอยู่ส่วนหนึ่งแล้วก็มีไก่งวง นำนะครับ ก็เลยอ่าหา หาวิธีลดต้นทุน เพราะว่า อาหารนี่ครับ อาหารถ้าเป็นอาหารสำเร็จรูปนี่มันแพงแฮงครับช่วงนี้ครับ มันก็เลยผมก็เลยว่าเราต้องหาโปรตีนเพื่อเอามาลดต้นทุน ลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวเพราะว่าถ้าสิให้ซื้อเป็นอาหารสำเร็จรูปก็คือสิบ่ไหวเพราะว่าเราบ่ได้เลี้ยงเป็น ในเชิงธุรกิจ นะครับ บ่ได้ว่าสิเลี้ยงขายเลี้ยงหยังเลี้ยงเพราะแต่ว่าได้เบิ่งนะครับ นี่ครับตัวหนอนแมลงวันลายคือผมก็สิซื้อไข่เพิ่นมาเลยครับซื้อไข่มาจาก อ่าคนที่เขาเลี้ยง คนที่เขาเลี้ยงแล้วก็อ่าเก็บไข่ขายก่อนหน้านี้ผมก็เคยเลี้ยงอยู่ครับ แต่ว่ามันก็เกิดปัญหาคือ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมเอาเอาพวกเศษผักเศษผลไม้ที่มาจาก อ่าจากงานที่เพิ่นจัดงานแต่งงานหยังอิหยังซี้นะครับ แล้วทีนี้เอามาให้มันกินแล้วมันตายครับคิดว่าน่าสิเป็นจาก น่าสิมีสารเคมี ก็เลยเฮ็ดให้หนอนผมตายเบิดเลยผมก็เลยบ่ได้เลี้ยง อีก โอ้เกือบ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 จะปีหนึ่งพู้นล่ะครับ พอดีว่าช่วงนี้ก็เห็นกระท้อนมันหลาย บักบักตองบ้านเรานี่ล่ะนะครับ มันหลายผมก็เลย คิดว่าเอามาให้เอาหนอนมาเลี้ยงแล้วก็เอาเอาตัวหนอนนี่ไปให้ ไปให้พวกไก่พวกห่านพวกไก่งวงกินเพื่อลดต้นทุนแล้วก็เสริมเป็นโปรตีนนะครับเป็นโปรตีนชั้นดีเลยนะครับนี่ เพราะว่าผมเคยเลี้ยงก่อนหน้านี้ครับไก่อ่าไก่ลายผมไก่บาพีที่ผมเอามาเลี้ยงก่อนหน้านี้ถ้าถ้าผู้ใดเห็นคลิปก็ ย้อนๆเบิ่งในช่องผมผมผมก็เคยเฮ็ดคลิปไว้อยู่ คือคือไก่ใหญ่ไวแรงนะครับแล้วก็ร่างกายสมบูรณ์หน้านี่แดงอ่องตองเลยนะครับ ก็เลี้ยงไปนี่ประมาณ สิบกว่ามื้อนี่ก็เพิ่นก็สิโตเต็มวัยแล้วครับก็โตใหญ่บ่แม่นโตเต็มวัยก็คือหนอนนี่สิโตใหญ่แล้ว ประมาณอาทิตย์ที่จริงประมาณอาทิตย์หนึ่ง ก็เริ่มเอาให้ให้ไก่ให้หยังกินได้แล้วนี่ครับ ตอนนี้ก็คือผมก็เอาพวก เศษบักมี่ครับ เศษขนุน บัก บักมี่ที่มัน มันเน่าแล้วนี่ครับ บ่ บ่มีคนกิน ผมก็เลยเอามา เพิ่นสิมักพวกผลไม้นี่ครับ เศษผลไม้นี่ครับ แบบนี้ครับ นี่ครับ มีบักม่วงจั่งซี้นะครับ เสียดายช่วง ช่วงก่อนหน้านี้ครับ ช่วงเดือนที่แล้วนี่ บักม่วงก็หลาย แต่ผมอะบ่มีเวลาเลี้ยง ผมก็เลยบ่ได้ บ่ได้ซื้อมาเลี้ยงนะครับ ผมซื้อมานี่ครับ ไข่ ผมซื้อไข่มาห้าร้อยนะครับ ห้าร้อยบาท นี่ครับ ได้หลายครับนี่ ถ้าสมมุติว่าโตเต็มวัย น่าสิบ่ต่ำกว่าห้าสิบโลนี่ครับ หนอนนี่นี่นี่นะครับ ได้แน่นอนล่ะผมว่า นี่ขนาดน้อยๆนี่ นี่ครับ เห็นนี่มีแต่หนอนนี่ครับ แบบหลายเลยนะครับ ก็คือเฮาก็สิแบ่ง เดี๋ยวผมก็สิแบ่งส่วนหนึ่งไว้เก็บเป็นพันธุ์ เก็บเป็นพ่อแม่พันธุ์ไว้นี่ครับ ดักไข่ดักหยังไว้ ก็สิพยายามเลี้ยงให้มันได้หลายๆรอบนี่ครับ บ่ต้อง บ่ต้องซื้อหลาย เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็บ่คิดว่ามันสิตายครับ เพราะว่าผม ผมเก็บไข่ได้สองรอบแล้วครับ พอดีไปเจออาหารที่มัน มันมีสารเคมีแหละครับ <coughs> มันก็เลยเฮ็ดให้ <coughs> เฮ็ดให้หนอนนะครับ ตาย ก็เลยบ่ได้เลี้ยงมาโดนเติบ นี่ครับ ก็เอาเศษ เศษพวกข้าวที่เรากินเหลือเนี่ยครับ เศษข้าว เศษผักที่เรากินเหลือ แต่ว่าก็เรื่องผักเรื่องหยังก็ระวังแหน่ ถ้าเราซื้อมาจากตลาด เราก็ เราก็ระวัง ผมย้านมีสารเคมี เพราะว่าถ้าสารเคมีเพิ่นก็สิบ่มักปานใดนี่ครับ ก็สิตาย นี่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มใหญ่แล้วครับ ก็มี มีเริ่ม นี่ครับ เริ่มสิใหญ่แล้วนี่ครับ ประมาณอีกประมาณบ่เกินห้ามื้อนี่ครับ อาทิตย์หนึ่งเต็มที่นี่ก็ถ้าสิให้ ให้ไก่ให้หยังกินได้แล้วนี่ครับ ก็ให้กินเศษ เศษกระท้อนนี่ครับ เดี๋ยวสิเบิ่งเศษกระท้อนที่ผม อ่า เอามา เอามาจากสวนนี่ครับ ก็มาสับแหน่จักหน่อยหนึ่ง เอามาสับเพื่อให้เพิ่นได้มุดเข้าไปกินง่าย ถ้าเราบ่สับนี่เปลือกมันหนาครับ มัน มันเถื่อมันสิเจาะเข้าไปได้นี่ครับ เพิ่นสิมัก อ่า หนอนนี่เพิ่นสิมักกินพวกนี้แหละครับ พวกเศษผลไม้นี่ครับ ผลไม้นี่สิมักแรงนะครับ นี่ครับ ผมก็สิเอาใส่ อ่า นี่ครับ ล้อยางนี่ครับ ที่เพิ่นเฮ็ดเป็น เป็นล้อยางที่ใส่น้ำใส่หยังให้ ให้งัวให้ควายกินนี่แหละนะครับ นี่ ผมก็สิเอาใส่เพราะว่ามันใหญ่แน่นะครับ ค่อนข้างสิใหญ่ก็เอาใส่ไว้จั่งซี้เลยครับ นี่ครับ โยนไปเลย เดี๋ยวจังเฮาจังเอาหนอนใส่ นี่ครับ ผมก็สิ เดี๋ยวสิ สิย้าย สิย้ายหนอนออกมาส่วนหนึ่ง เพราะว่าใน ในกะละมังบางหันมันใหญ่แล้วนะครับ เออ บ่แม่นมันใหญ่ มัน มัน มันหนา มันหนาแน่นเกินไป ก็ มันก็สิเกิดความร้อน เวลา อ่า หนอนมันอยู่ มันก็สิเกิดความร้อน มันก็สิเฮ็ด บางเทื่อมันร้อนแรง มันก็สิเฮ็ดให้หนอนเราตายได้นะครับ นี่ครับ ก็เป็นการประหยัดต้นทุนนี่ครับ คิดว่าช่วยประหยัดได้หลาย แล้วก็เอา เอาให้ไก่กินนี่ โอ้ กินดีแรงครับ ครับ เดี๋ยวเฮ็ดนี่แล้วก็สิไปเกี่ยวหญ้ามาให้ให้ควายกิน นี่ครับ ก็คือ รอบนี้การเลี้ยงรอบนี้ของผมนี่ก็น่าสิ น่าสิใช้อ่าตัวกระท้อนนี่แหละครับ เป็นหลักเลย เศษกระท้อน น่าสิพอครบรอบอยู่เพราะว่าหนอนนี่ประมาณบ่เกินยี่สิบมื้อนี่ครับ มันก็สิเริ่มเข้าเป็นดักแด้ เป็นดักแด้เราก็ มันก็สิบ่กินอาหารแล้วนี่ครับ ก็ประมาณสิบกว่ามื้อสิบห้ามื้อประมาณนี้บ่เกินนี้ครับ ถ้าอาหารเต็มที่ เพราะว่าหนอนสิกินตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับบ่มีหลับนะครับ นะฮะ ลองเบิ่งเพราะว่าผมเคยเลี้ยงแล้วมันก็บ่ยากครับ แต่ว่า ถ้าอาหารเรามันบ่มีสารพิษนี่มันก็สิ เราก็สิเลี้ยงได้หลายรอบก็สิเก็บไข่ได้หลายรอบนะครับ นี่ครับ ก็เอาวางไว้จั่งซี้ล่ะ เดี๋ยวเราก็เอาหนอนมาใส่ ขยายมาจากกะละมังหั่นก็เอามาใส่นะครับ เราก็เอาผ้าคลุมแหน่บ่ให้ บ่ให้แมงวันพวกนี้มามันมาไข่ใส่นี่ครับ มันก็สิปนกัน บ่ให้แมงวันบ่ให้พวกไก่มากินนี่ครับ เดี๋ยวผมก็สิเอา ผ้าตะข่ายมาคลุมไว้อีกเทื่อนึงนี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการเลี้ยงหนอนแมลงวัน การเลี้ยงแมลงวันลายนี่ครับ เลี้ยงง่ายครับเลี้ยงหนอนนี่ตัวนี้ แล้วก็ ซอยย่อยพวกเศษอาหารที่เหลือใส่เหลือทิ้งในครอบครอบครัวเรือน ในครัวเรือนเราได้ได้ดีให้เราครับ หรือว่าสิเป็นเศษผลไม้ที่ <coughs> ที่เรากินเหลือกินหยังเราก็เอามาให้ให้หนอนกินได้นะครับ ก็สิเป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งที่เราลดต้นทุนค่าอาหารเป็ดอาหารไก่ก็ว่าไปนะครับ นี่ครับให้ปลากินก็ดีครับนี่ ปลาก็ได้ ได้เบิดซุอย่างนะครับ โปรตีนก็สูง นี่ครับ ก็ลองเบิ่งครับพี่น้องลองผู้ใดที่ยังบ่เคยเลี้ยงก็ลองศึกษาเบิ่งนะครับ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ